นี้มาให้ดูความคืบหน้าของบ้านที่ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมทำเพียงแค่ 8 วันเท่านั้นเองนะครับ งานออกมาเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เลย บ้านสว่างมากเจ้าของบ้าน happy มากนะครับเจ้าของบ้านยืนอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้ก็เสร็จแล้วครับ จะเห็นว่าบ้านเนี่ยสว่างขึ้นเยอะมาก คนละเรื่องเลย นะครับ ตัดหลังคาข้างหน้าไปเรียบร้อย อันนี้ย้ายประตู นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จัดทำสวนใหม่แสงสว่างเข้ามา ห้องนี้ก็เป็นครัว พื้นที่ จะเห็นได้ชัดว่าลมพัดสว่างโล่ง เปลี่ยนเลยนี่นะครับคือการจัดฮวงจุ้ยที่ดีแล้วก็สำคัญมากๆในเรื่องของความโปร่งและสว่างของบ้าน ถ้าดูในคลิปที่แล้วเรามาเทียบดูนะครับ จะเห็นความแตกต่างว่าคลิปที่แล้วเนี่ยบ้านมืดมากๆ มันคนละเรื่องเลย ไม่ได้ใสแบบนี้งั้นจำไว้นะครับ บ้านลูกค้าทุกท่านต้องทำให้บ้านสว่างในทุกๆจุด แล้วทุกอย่างมันก็จะสวยงาม แล้วก็พลังงานก็จะดี การงานการเงินแล้วก็ธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นด้วย
กระเบื้องเก่านี้เราไม่มีแล้วนะน่าจะเปลี่ยนตรงนี้แต่แล้วมัน
นั่นคือสิ่งที่สำคัญ นะครับ เรื่องของแสง
มันแตกแล้วของเก่ามันแตก
นะครับ เห็นไหมฮะแตกต่างมากอย่างชัดเจน นะครับ นะฮะความสว่าง ลูกค้าลองทุกคนลองไปเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วที่ผมลงได้นะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหนงั้นใครอยากให้ผมดูฮวงจุ้ยให้ แล้วก็ตกแต่งต่อเติมก่อสร้างให้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทำตั้งแต่ดูฮวงจุ้ยปุ๊บแก้ประตูบานเดียวเราก็มีช่างไปทำให้สรุปแล้วเบ็ดเสร็จจบอยู่ที่เรา ครับผมคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ